หลังจากที่มีภาพมินนี่และมิยอนไปร่วมดินเนอร์ทานอาหารกับ lisa มีแต่ภาพที่บลิงจับสังเกตว่ามีแหวนที่คล้ายๆของ lisa คนนี้น่าจะเป็น lisa และแล้วล่าสุดนะคะ lisa ก็มาอัปเดต ไอ จี ของตัวเอง โดย lisa ลงภาพที่วันนั้นไปทานอาหารกับมินนี่และมิยอนเป็นการยืนยันชัดเจน ว่า lisa ไปแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้นะคะแฟนๆบอกว่า lisa สมตำแหน่ง Global Brand Ambassador ของบูการีจริงๆนะคะ ไปทานข้าวกับมินนี่และมิยอนก็ใส่แหวนของบูการีไปด้วย ซึ่งราคาแหวนสองวงนี้นะคะ รวมกันอยู่ที่ประมาณ แปดแสน กว่าบาท สำหรับ lisa ถ้า lisa เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ไหนเรียกว่า lisa จะสวมใส่สินค้าของแบรนด์นั้นๆ และใช้สินค้าของแบรนด์นั้นๆที่ lisa เป็นพรีเซนเตอร์ เรียกว่าใส่โปรโมทให้แบรนด์ตลอดที่ตัวเองมีโอกาส เพราะเหตุนี้ lisa จึงกลายเป็นลูกรักของแบรนด์ต่างๆ ทำให้หลายๆแบรนด์ต่อสัญญากับ lisa ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นบูการี เซริน และโทรศัพท์ vivo และเครือข่าย เอ ไอ เอส ในบ้านเราก็เหมือนกันนะคะ ก็ต่อสัญญากับ lisa มานานหลายปีแล้วเหมือนกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาเจอกันแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ